และนี่อ้าว
อุ้ยแม่ตกใจ
แรกที่เราเจอคือรายการคำต้องเชื่อม
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งน้องๆแพ้ 4EVE แพ้พวกเราไป
ตากระตุก
เขาเรียกว่าอ่อนข้อให้ก่อน
อ่าใช
มาครั้งแรก่เราต้องให้เกียรติเจ้าของรายการ
ถูกเรามีความมันเป็นสาวไทยที่มีมารยาทมารยาทมารยาท
ว่าหนังคุณชายนี่คือจ่ายนี่เล่นเป็นพระเอก
ผมเป็นพระเอกครับ
เป็นยังไงบุคลิกเป็นไง
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น
ก็แบบว้าวนั่งข้างพระเอกแบบโอ้
เล่นเป็นพระเอกแล้วมีนางเอก7 คนเหรอ
ไม่
เหมือนคนแคะเลยทั้งนั้น
เอาก็เธอบอกเลย
งั้น
ก็เข้าโรงวันที่26 ธันวานะครับดูถึงปีหน้าเลย ยาวลากยาวไปเลย
ก็ดูอันนี้เสร็จแล้วถ้ายังไม่ได้ดูคุณชายก็สามารถไปดูได้เลยที่โรงภาพยนตร์ครับ
เย่
นี่คือการโปรโมทหนังวิถีใหม่ ไอ้เนี่ยเราเป็นคนบอกให้เขาอ่านเองเพราะว่าเราต้องเล่นแล้วเกมไปเล่นเกมกันครับ ตบคัดเฉยๆ